لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
ในเบรกที่2นะคะเรากลับมาคุยกันต่อนะคะกับคุณสิริญญาทาต่อยนะคะหรือว่าคุณยัสมินนะคะใครเป็นคนตั้งชื่อให้ยัสมินคะ
เพื่อนค่ะ
ค่ะ
ให้เลือก <laughs> หาชื่อมาให้เลือกแต่เราชอบชื่อนี้
ให้เลือก ชื่อนี้หมายความว่า
หมายถึงดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ดอกมะลิไหม น่าจะ
ไม่ใช่
ใช่ปะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นจัสมินอะอันเดียวกันไหม
ไม่มั่นใจ ตัว
หลังๆมาจะได้ยินคน ตั้งชื่อยัสมินค่อนข้างเยอะ
ยัส แปลว่าดอกไม้แต่ไม่มั่นใจ
แปลว่าดอกไม้ใช่ไหมคะโอเคหวานๆเนาะนะค่ะก็ถือว่าอัลลอฮ์ให้นะคะเธอได้มีโอกาสไปเรียนที่เมื่อกี้นี่บอกเอาไว้ว่ามีรุ่นพี่ที่ทำงาน
ใช่ค่ะ
แสดงว่า ได้รับผลบุญไปนะพี่คนนี้เขาก็ได้รับผลบุญไปนะคะได้
ใช่ค่ะ
มีโอกาส พาเธอเข้ามาสู่ในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์นะคะวันที่ไปสมัครเรียนที่บอกว่าไปกันได้กำลังใจกันไป3คนและสัปดาห์ต่อๆมาก็ไปเรียนตลอดเลย
ก็ไปเรียนทุกวันอาทิตย์ใช่ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เลยครั้งแรกไปเจอปุ๊บคอร์สเรื่องของถือศีลอดพอดีเลย
ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่เรากำลังสงสัยอยากรู้อยู่พอดีได้รับคำตอบมานะคะพอครั้งต่อๆไปไปเองเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีใครพาไปอีกไหม
ไม่ค่ะไปเอง
ไม่ละไปเองละ
ค่ะ
เรียนอยู่กี่มาน้อยคะถึงจะเข้ากะลิมอชะฮาดะห์
เรียนประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ค่ะ
ไปทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างพอไปคนเดียวแล้วคราวนี้
ไปคนเดียวก็ไปหาเพื่อนข้างหน้า <laughs> แต่อบอุ่นค่ะ
อ๋อ อบอุ่นไหม
อบอุ่นค่ะ
แล้วไปแรกๆก็ยังไม่ได้แต่งตัวเป็นมุสลิม
เอ
ก็เป็นธรรมดาไป
่อไป พอไปอาทิตย์ที่2แต่งตัวเลยค่ะคลุมฮิญาบเลยค่ะ
อ๋อเหรอเอาคลุมฮิญาบไปเลย
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้กล่าวกะลิมอยังไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้รับ ใช่ค่ะ
ค่ะบรรยากาศดีอบอุ่นดี
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ3 เดือนผ่านไป
ก็คิดว่าใช่แล้วแหละเราเชื่อสิ่งที่เราหาคำตอบมานานมันใช่แล้วแหละเราก็เลย กล่าวปฏิญาณตน
เวลากลับมาบ้าน อ่านทบทวนหาความรู้เพิ่มเติมไหม ช่วง 3 เดือนของคุณเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเหมือนตอนเราต้องกำลังจะสอบ
ค่ะ
entrance ไหม
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะสอบจะมีทำข้อสอบใช่ไหมคะ
อืม
ก่อนที่เราจะรับใบประกาศ
อืม
ก็สอบก็ จดก็คือไปหาข้อมูล มาฟังแล้วก็จดเลคเชอร์
อืม
ค่ะแล้วก็อ่านในหนังสือก็คือเวลาเราไปสมัครเรียนเนี่ยจะมีหนังสือให้เกี่ยวกับจรรยามารยาทของอิสลาม
ค่ะ
ก็จะอ่านเกี่ยวกับหัวข้อมี15หัวข้อ
ค่ะ
จรรยามารยาทมีอะไรบ้างเราก็อ่านแล้วก็จดเลคเชอร์ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณเรียนโดยมีเป้าหมายเพื่อจะต้องสอบให้ได้ใบประกาศนียบัตรแล้วคุณก็สอบแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ได้ไปเข้าค่ายมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะกล่าวกอลิมอตั้งแต่ตอนที่เข้าค่ายละ
จริงๆจะกล่าวคือตั้งใจว่าเข้าค่ายคือเข้าค่ายเนี่ยตอน
อ่า
ตอนทีหลังเพิ่งเดือนพฤศจิแต่ว่าเรากล่าวปฏิญาณตนก่
เรากล่าวตั้งแต่กันยาละกล่าวตั้งแต่กันยาละ
อนที่เราตั้งใจไว้ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มเรียนเมื่อเดือนไหนคะ
กรกฎาคม
อ๋อเริ่มเรียนกรกฎาสิงหากันยามากล่าวกะลิมอคือแสดงว่าจริงๆตั้งใจจะกล่าวเนี่ยประมาณช่วงพฤศจิกาแต่มากล่าวซะก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือเหมือนอย่างที่บอกค่ะเราไปเรียนแล้วสิ่งที่มันค้างคาในใจเรา
ค่ะ
มันได้คำตอบที่ชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเลยว่ามันยาก
ไม่เลยค่ะชีวิตมีความสุขมากมันง่าย
คุณไม่เคยต้องคลุมฮิญาบ
ชอบค่ะสวยดี
เหรอ คิดไปเองเปล่า
<laughs> ก็ไม่รู้ค่ะในความรู้สึกเราชอบค่ะสวยดี
สวยค่ะสวยคนคลุมฮิญาบเนี่ย หน้าตามันจะดูมีรัศมีเนาะ เขาเรียกมีนูดใช่ไหมมีนูดนะดูเปล่งปลั่งสวย นะคะชอบ
ชอบค่ะชอบ
ชอบ ตั้งแต่ยังไม่เป็นมุสลิมเนี่ยเวลาเห็นผู้หญิงมุสลิมคลุมฮิญาบมาเนี่ยรู้สึกยังไง
เคยเจอคนหนึ่งสวยมาก เคยคิดในใจอุ๊ยทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจัง
ทั้งคลุมฮิญาบก็สวย
คุมฮิญาบก็ยังสวยสวยมากตาโตอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ งั้นจะ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่าสวย <laughs> ใช่ค่ะ
ชื่นชม สำหรับตัวเองไม่มีปัญหา
ค่ะ
เพราะที่ทำงานโอเพนอยู่แล้วด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนกลับบ้านปีใหม่ได้คลุมฮิญาบไปไหม
ตอนแรกไม่กล้าคุม ก็คือคุมตอนไปนั่งรถไปเนี่ยคุมแต่อยู่ที่บ้าน
แต่พอเข้าบ้านถอด
เราถอดแต่ว่า
ค่ะ
พอเขายอมรับได้เราก็คุม
เหรอ
แล้วก็ถ้าเราละหมาดในรถเลย เราเอารถส่วนตัวไปทีนี้พอเขาเราคิดว่าเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้ว
อ๋อ
เพราะเราเดินทางใช่ไหมคะก็เอาตะละกงไปในรถแล้วก็ละหมาดในรถเลย
สรุปว่าคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นคุณคุมฮิญาบ
ใช่ค่ะ
ท่านได้เห็นคุณละหมาด
ใช่ค่ะเห็นละหมาด
โอเคอัลฮัมดุลิลละห์ นะ การที่ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านนี่ก็เท่ากับยอมรับไปเกินครึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะก็ดุอาขอ อัลเลาะห์
ดูอานะดูอาตลอด
ดุอาขออัลเลาะห์ค่ะ
เพราะคุณเป็นลูกสาวคนโต
ให้เปิดใจใช่ค่ะ
คุณเป็นลูกสาวคนโตใช่ไหมก็เป็นถือเป็นความหวังของคุณพ่อคุณแม่นะคะแรกๆท่านอาจจะยังรับไม่ได้เต็มร้อยหรอก
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าต้องค่อยๆทำความเข้าใจ
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้คุณจัสมินบอกค่ะว่าท่านคงจะสัมผัสได้ด้วยแหละว่าคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม คุณนิ่งขึ้นคุณเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วคุณตั้งใจไว้ยังไง ในการที่จะให้ท่านยอมรับคุณมีวิธีการยังไง
ตอนนี้คิดว่าเขา ค่อนข้างที่จะยอมรับเราได้แล้ว
และจากนี้ไปสเต็ปจากนี้ไป
จากนี้ คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เคย ตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้ก็คืออยากให้พ่อกับแม่มารับ อิสลามเหมือนเราถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นไปได้ ค่ะ
คือการเราอ่ะมันอยู่ที่การที่เราปฏิบัติตัว
ค่ะ
เขาจะเห็นในสิ่งที่เราปฏิบัติตัวแล้วสิ่งที่เราได้รับว่ามันดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วท่านห่วงไหมว่าแล้วยังไงกินยังไงอยู่ยังไง
ตอนแรกเขาจะค่อนข้างห่วงค่ะ
อืม
เพราะว่าจากสื่อที่เขามองเนี่ยมุสลิมเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายและทารุณมาก
อืม ใช่ไหมท่านมองค่อนข้างลบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
คุณพ่ออายุ62
62
คุณแม่อายุ60
คุณพ่อเคยรับราชการด้วยเป็นลุงกำนันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะก็จะได้เห็น ภาพติดตาติดใจว่าหัวรุนแรง
ใช่ค่ะใช่ก็คือภาพจากสื่อ
แล้วคุณอธิบายให้คุณพ่อฟังยังไง
คือไม่ได้อธิบายว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเราจะให้รู้ว่าอิสลามจริงๆแล้วหลักปฏิบัติเขาเป็นแบบนี้
อืม
อันนั้นคือมันเป็นเหมือนลัทธิหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนที่เป็นมุสลิมจริงๆค่ะเขาจะเห็นจากเราเขาก็จะ
อืม
เขาก็ค่อยๆยอมรับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจะห่วง เรื่องการกินเพราะว่าอาหารฮาลาล
อืมทานมันทานอาหารลำบาก
ค่อนข้างหาลำบาก
อืม ค่ะ
แต่กลับบ้านคือเราทำเองง่ายๆต้มผักน้ำพริกไข่เจียว
อืม ทำผักมันปลาอะไรของเราไปใช่ไหมเราพื้นฐานเราง่ายอยู่แล้วคนจะเป็นมุสลิมเนี่ยคุณจัสมินว่าไหมว่าต้องปรับตัวในเรื่องของเนี่ยอาหารการกินคือต้องเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอะในความรู้สึกพี่นะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ กินง่ายอยู่ง่ายไหมคิดว่ามันไม่ค่อยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะ
เหรอ
ด้วยความที่เรากินมาแบบนี้
เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอืม
ใช่ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือในเมืองที่ไม่ใช่ในชุมชนมุสลิมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะยากในการที่จะหาอาหารฮาลาลเพราะว่ามันเกี่ยวกับการเชือด
ใช่
ค่ะ
คนไม่ทราบก็จะคิดว่าเราทานไก่ได้
อาใช่
ใช่ไหมเราทานหมูไม่ได้อย่างเดียว
เขาจะคิดว่า ใช่
แต่จริงๆแล้วไก่ทั่วๆไปเราก็ทานไม่ได้
ใช่ค่ะ
เนื้อทั่วๆไปเราก็ทานไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เราทานได้เฉพาะ
ก็พวกปลาซีฟูดใช่ค่ะ
ที่มีตราฮาลาลนะถ้าเป็นไก่เนื้อก็ฮาลาลมันก็เป็นซีฟู้ดซึ่งปัจจุบันนี้ต้องค่อนข้างละเอียดในการ
ใช่ค่ะ ส่วนผสม
ตรวจสอบอาหารนิดนึงก็ยังไม่รู้สึกว่ายุ่งยาก
ค่ะ ก็ ไม่อะค่ะสำหรับเราเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในชุมชนมุสลิมไปไหนก็มีแต่ร้านมุสลิมเราก็เลยคิดว่ามันง่ายสำหรับเรา
ไม่ อืม อืมแล้วทำไมเราต้องให้เราทานอาหารฮาลาลด้วยอะคะ
ค่ะ ก็เพื่อจิตวิญญาณที่ดีอะค่ะ <chuckles>
อืม เพราะอาหารเหล่านี้มันจะไปเป็นสิ่งที่บำรุงเลือดเนื้อให้กับเรา เราต้องมีเลือดเนื้อที่สะอาด
ใช่ค่ะ
นะคะเวลาที่เราขอดุอาเนี่ยก็จะเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ทรงโปรดตอบรับถ้าเราทานอาหารที่ สะอาด
ค่ะ
นะ สอนละหมาดใครเป็นคนสอนคะ
ที่โรงเรียนค่ะ
สันติชน
ใช่ค่ะที่โรงเรียน
ยากไหม
ตอนแรกรู้สึกว่ายากค่ะเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับภาษาอาหรับ
อืม
ก็ยากแต่ก็ท่องท่องทุกวันอ่านทุกวันท่องทุกวันท่องทุกวันแล้วก็
แล้วทำยังไง ค่ะ เอาไปหัดท่อง จดใส่กระดาษไปท่อง
เป็นที่โรงเรียนเขาจะมีหนังสือให้เลยเป็นแบบสุเราะห์สั้นๆที่เราจะจำง่าย
มีหนังสือ ค่ะ ค่ะ
ก็ท่องทุกวันแล้วก็เพราะก่อนที่จะ
อืม
รับ อิสลามเนี่ยเรา ละหมาดก่อนลองถือศีลอดแล้วลองละหมาดได้ครบ5เวลาแล้วเราถึงรับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเรากลัวบาปถ้าเรารับแล้วเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าเราไปเรียนอยู่ใช่ไหมที่บอกว่าไปเริ่มเรียนอยู่3
ใช่
เดือนกรกฎาจนก็ฝึกฝึกฝึกเลย
ใช่ก็ฝึกเลย ใช่
คือว่าเตรียมความพร้อมแสดงว่าคุณเป็นคนวางแผนชีวิตเป็น step เหมือนกันนะก่อนที่คุณจะกล่าวกลิมอนี่คุณต้องมั่นใจจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมว่าคุณทำได้
ค่ะ
นะคุณทำได้นะคะคุณถือศีลอดซ้อมแล้วคุณละหมาดแล้ว
ใช่ ค่ะ
ครบ5 เวลาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีละหมาดสุนัตเพิ่ม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสำหรับคุณเลย
ไม่ค่ะมันกลายเป็นชีวิตประจำวันที่ต้องทำไปแล้ว
ที่ทำงานมีห้องละหมาดให้ไหมคะ
ไม่มีค่ะละหมาดตรงโต๊ะทำงาน
ตรงโต๊ะทำงาน
ค่ะ
บรรยากาศตอนที่คุณเป็นมุสลิมแล้วเขา welcome ดีไหม
ดีค่ะเขาแบบแปลกใจเพราะว่าแต่ก่อนจะ การแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่เหมือนตอนนี้จะเปลี่ยน
อืมอืม อืม อืม
เขาบอกสำรวมขึ้น
<laughs> เมื่อก่อนเปรี้ยวไหม
<laughs> เปรี้ยวค่ะนุ่งค่ะแต่งตัวเปรี้ยว
เหรอ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs>
ฮัมดุลิลละค่ะฮัมดุลิลละ น่าปลื้มใจนะคะน่าปลื้มใจเวลาคุณเห็นลักษณะแบบเนี้ยอย่างดูรายการพี่เคยดูใน YouTube ไหม
เคยดูค่ะ
เห็นพี่ๆน้องๆที่เขามาเข้าหรือแม้กระทั่งที่สันติชนหรือเวลาเราดูข่าววันก่อนก็ยังมีในโซเชียลมีผู้ชายเกาหลีคนหนึ่งยังหนุ่มอยู่เลยนะเห็นไหมที่เขาส่งกันนะคะเกาหลีแล้วก็
ใช่ใช่เห็นค่ะ
เนี่ยมาศึกษาคริสต์มาศึกษาไบเบิลเสร็จแล้วก็มาศึกษากุรอานแล้ว มาพยายามค้นหาสัจธรรมในที่สุดก็รับอิสลามแล้วก็พยายามจะชักชวน เผยแพร่ศาสนาให้กับกลุ่มคนเกาหลีนะคะเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมาก สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้คุณยัสมินเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
อืม
ก็คือก่อนมาออกรายการครูก็บอกว่าให้ดะวะไปเลยเหมือนเป็นการเชิญชวนให้ทุกคนมาศึกษาอิสลามมากขึ้น
อืม อืม อืมอ่ะไหนยังไงเชิญชวนยังไงไหนเชิญชวนให้ฟัง
ก็คืออยากให้ลองศึกษาดูค่ะ
ค่ะ
ว่าสิ่ง ที่เราจะเรียนรู้ต่อไปเนี้ยมันใช่มันตอบโจทย์ได้ไหม
อืม
แล้วมันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณจัสมินจะง่ายเพราะว่ามีเพื่อน
ค่ะ
มีพี่เป็นผู้หญิงด้วยมันก็สะดวกในการที่เราจะต้อง
ใช่ค่ะ จะคุย
คุยปรึกษาใช่ไหมอ่ะแล้วไหนย้อนกลับไปจุดที่เจอโมร็อกโกเยอรมันคนนั้นที่บอกว่า
เพื่อน
ที่ว่าอะไรนะคุยไม่ได้แชทไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะจริงๆหลักการเป็นยังไง
ก็ไม่ได้คุยเลย ก็พอมาเรียนใช่ไหมคะ
อืม
คือตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะยุ่งยากขนาดนั้นว่าห้ามคุยกันคุยกันไม่ได้อยู่สองคนไม่ได้
อืมอืม อืม
แต่คุยกันแค่ครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้คุยเพราะเขากลับ
ค่ะ
ประเทศเขาไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็มีบอกว่าของมุสลิมไม่มีแฟนนะไม่คำว่าแฟน
มุสลิมไม่มีระบบคำว่าแฟนไอ้ประเภทอยู่ก่อนแต่งท้องก่อนแต่งเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ ไม่มี ไม่มีใช่ก็คือเป็นเพื่อนกันเจอกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็คือนิกะเลยแล้วก็ศึกษาใช้ชีวิตแบบตามแบบสุนนะของท่านนบีเลย
นะคะ ค่ะไม่มีเปิดโอกาสให้อยู่กัน2ต่อ2เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ชายหญิงอยู่กัน2ต่อ2ก็จะมีชัยฏอนเข้ามาแทรกถูกไหมนะคะนั่นก็คือนี่ก็คือสิ่งที่เป็นหลักการนะคะในการ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ศึกษาก็คือต้องมีหลักศาสนาคอยควบคู่กำกับอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นะนั้นคุณก็จะเห็นเนี่ยสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ว่ามันเป็นผลสะท้อนที่ทำให้ มันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรป้องกัน
ใช่ค่ะ
ไว้ล่วงหน้า
ใช่
ใช่ไหมไม่ให้เกิดปัญหา
ใช่
ทำแท้งปัญหา ท้องไม่พร้อมอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนมานั่งคิดดูว่าถ้าทุกคน มีหลักศาสนาแบบเนี้ยแบบเดียวกัน โลกมันจะน่าอยู่มากเลยมันจะไม่มีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลย
ค่ะ แล้วทำไมมุสลิมถึงทำได้ ทำไมถึงรักษา
เอ่อ
ศรัทธาความเชื่อแล้วก็เนี่ยห้ามนู่นห้ามนี้เยอะแยะทำไมถึงทำได้เพราะอะไร
สิ่งแรกน่าจะเป็นที่ตัวเราศรัทธามากกว่า
เราศรัทธาใน
ใช่ศรัทธาในพระเจ้าเลยอืม
อะไร ศรัทธาในพระเจ้าตรงนี้สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณจัสมินถึงเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง
เพราะว่าคือเราเกิดมาเนี่ยเราคิดในความคิดของเรานะ
ค่ะ
มนุษย์ไม่ใช่เป็นผู้สร้างโลก
โลกใบนี้ต้องมีผู้สร้าง
ใช่ คือดินน่ะมนุษย์ไม่ใช่สร้าง เคยนะคะ เคยคุยเคยถกปัญหานี้กับเพื่อนชาวอเมริกันคนหนึ่ง
ค่ะ
เขานับถืออีกศาสนาหนึ่งที่นับถือพระเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เราก็เลยมีการถกปัญหานี้กัน
ค่ะ
เขาบอกว่าบนโลกใบเนี้ยมนุษย์คุณก็เห็นว่ามนุษย์เป็นสร้างตึกสูงๆมนุษย์เป็นคนสร้างแต่ทีนี้เราก็เลยย้อนคำถามเข้าไปหนึ่งคำถามก็คือ
อืม
แล้วโลกเนี้ยใครเป็นคนสร้างมนุษย์เป็นคนสร้างโลกหรือเปล่า
อืม
เขาก็ไม่มีคำตอบให้เรา
ค่ะ
ให้เขาแบบไปหาคำตอบของเขาเองเขาตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่คุยกับเราเลย
อืม อืม ก็คือคุณเชื่อว่าโลกใบนี้ไม่ได้อยู่ๆเกิดขึ้นเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ดินธาตุต้น
น้ำทุกอย่างใช่
ไม้ท้องฟ้าสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้
ใช่ค่ะ
ต้องมีผู้สร้าง
ใช่ค่ะ
แล้วผู้สร้างที่ว่านั้นก็คือพระเจ้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ บอกเอาไว้ในกุรอาน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกว่าความศรัทธานี่แหละที่จะเป็นตัว กำหนด วิถีชีวิตของเราใช่ไหมให้เราคิดแบบนี้เชื่อแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มุสลิมต้องทำตัวให้ยุ่งยากแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น เราไม่สามารถที่จะ ตามกระแสได้ ใช่ไหมต้องมีจุดยืน เอาแค่เรื่องของการแต่งกายอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะในขณะที่โลกพยายามจะใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นประกวดความงามบนเวทีดูสัดส่วน นะดู สแกนกันละเอียดละออแต่มุสลิมมะต้องปกปิด ใช่ไหมต้องมิดชิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันสวนทางกันนะคะมีสิ่งเดียวที่เรา ยึดมั่นก็คือความศรัทธาในพระเจ้า
ใช่ค่ะ
เรากลัวอะไรคะทำไมเราถึงต้องทำตามที่พระเจ้าสั่งใช้นู่นนี่
ต้องการที่จะขึ้นสวรรค์กลัวตกนรก
กลัวตกนรก
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกับที่เมื่อกี้นี่บอกไว้ตอนต้นรายการว่าแม้กระทั่งทานข้าวยังไม่อยาก ทานเหลือเลยเพราะกลัวบาป
ใช่รู้สึกผิดใช่
รู้สึกผิด
ค่ะ
คำนี้สำคัญ
ค่ะ
หรือเวลาออกจากบ้านทุกวันนี้ถ้าไม่ได้คลุมฮิญาบจะรู้สึกผิด
ใช่ค่ะมันเป็นความเคยชินไปแล้วที่เราต้องคลุม ถ้าไม่คลุมมันจะรู้สึก ไม่สบายใจมันแปลก
เคยเห็นมุสลิมที่คลุม เสื้อแขนสั้นใส่เสื้อแขนสั้น
ๆค่ะ
กระโปรงสั้น แต่คลุมฮิญาบไหม
เออไม่ค่ะไม่เคยเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะไม่คลุมเลยแล้วก็นุ่งสั้นเลย
มันก็จะมีสองมีหลายเวอร์ชัน
<chuckles>
ไม่คลุมเลยที่บอกนะคะนุ่งสั้นคือเหมือนคนทั่วๆไปคือดูไม่รู้ว่าเป็นมุสลิม
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ใช่ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเอ๊ะตกลงมุสลิมไหมเนี่ย นุ่งสั้นแขนสั้นแต่คลุมฮิญาบ อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ยังไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
ค่ะ
นะคะก็จะเป็น นักศึกษาบ้างหรือจะเป็นอะไรคือเห็นเป็นแบบฟอร์มนะใส่ชุดแบบนักศึกษาก็จะมีแพร่ในสื่อโซเชียลกันนะคะก็จะมีคำถามว่า
อ๋อ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะได้ศึกษาไหมว่าถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยกันตรงนี้ไม่ได้แปลว่าการคลุมฮิญาบเนี่ยคือการเอาผ้าผืนหนึ่งมาคลุมผมเท่านั้นแต่หมายถึงต้องแต่งตัวให้ถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างที่คุณจัสมินบอกว่าเมื่อก่อนนี้ค่อนข้างเปรี้ยวเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าที่เคยมีก็ใส่ไม่ได้แล้วสิ
ค่ะ ก็ถือเป็นซอดาเกาะห์ให้คนอื่นไป
อ๋อให้คนอื่นบริจาคไป
ใช่ค่ะ
มีน้องสาว
ค่ะ
คุยกับน้องว่ายังไงบ้าง
ก็บอกเขาเรื่องเพราะ แต่เขาค่อนข้างที่จะห่างไกลจากเราคืออยู่คนละที่
น้องกี่ขวบละ
26ค่ะ
ทำงานโอ้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานแล้ว
เป็นผู้ใหญ่ทำงานแล้ว
ต่อต้านไหม
เขาไม่ต่อต้านค่ะตอนแรกเขามาอยู่ด้วยเขามาดูเราละหมาด
อืม อืม อ๋อเหรอ
<chuckles> เหมือนแม่ส่งมาตอนแรก
อ๋อมา survey
เซอร์เวย์ใช่ค่ะมาดูเราละหมาด
อืมอืม
พอเราละหมาดเสร็จเขาก็พูดประมาณแบบว่านึกว่าจะละหมาดเสียงดังซะอีกบอกว่าอยากฟังไหมล่ะเดี๋ยวละหมาดให้ฟังอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าละหมาดมักริบอิชาจะ
อืม เบา
จะมีเสียงได้บ้างใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเราจะละหมาดเบา
อืม อ๋อค่ะค่ะ อืมอืม แล้วได้อ่านให้เขาฟังไหม
เขาบอกว่าอยากฟังไหมเขาบอกว่าอยากฟังก็โอเคเดี๋ยวให้ค่อยให้เขาซึมซับว่า เรามาถึงจุดนี้แล้วชีวิตเราเปลี่ยนและดีไปยังไงบ้างแต่เขารู้นะว่าชีวิตเราดีแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะ
อืม อืม
ค่ะ
นะคะคำว่าเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า รวยขึ้นไม่ได้แปลว่าสุขสบายขึ้น
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนไปในคือเรามี คือชีวิตมีความสุขมากขึ้นในสิ่งที่เรามี ค่ะจริงๆเงินเดือนทุกอย่างอะไรทุกอย่างมันเท่าเดิม
เท่าเดิม เป๊ะเหมือนเดิมชีวิตก็เหมือนเดิม
แต่ใจใช่แต่ใจเราสุขมากขึ้น เหมือนให้มากขึ้นจากเงินที่เราเคยสุรุ่ยสุร่ายเราเก็บแล้วสามารถทำทานให้คนอื่น
ค่ะ
เราก็เลยเหมือนสุขใจ ที่ได้ให้
สิ่งหนึ่งที่คุณจัสมินต้อง เหมือนกับเนียดเป็นอันดับต้นๆเลย คือการดูแลครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมการดูแลครอบครัวสิ่งที่คุณเคยทำดีกับคุณพ่อคุณแม่คุณยิ่งต้องทำดีมากขึ้น
ก็คือ ทำดีมากขึ้น ใช่ค่ะ
คุณเคยดูแลท่านเอาไว้ยังไง คุณก็ต้องดูแลให้มากขึ้น
ก็ต้อง มากขึ้นใช่ค่ะ
ให้ท่านมั่นใจว่าท่านไม่ได้เสียลูกสาวไป
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อิสลามสอนให้ เคารพกตัญญูต่อพ่อแม่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่มุสลิมเดิมด้วยซ้ำคุณปฏิบัติสิ่งเหล่านี้อยู่ไม่ขาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปฏิบัติเหมือนเดิมมากกว่าเดิมด้วยค่ะแต่ก่อนจะโทรบ้างไม่โทรบ้างเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะโทรทุกวัน
ค่ะ
เพราะ อย่างกลับบ้านอย่างเงี้ยเราทำพิธีกรรมอะไรของเขาไม่ได้เราก็จะเข้าไปกอดไปอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราก็ยังเหมือนเดิมเราก็จะบอกว่าเรายังเหมือนเดิมยังรัก
ค่ะ ทดแทน ค่ะ
เหมือนเดิมนะอะไรยังกอดยังให้ความเคารพเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะนะคะการซื้อของการให้เงินเดือนคุณพ่อ่คุณแม่ใช้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ภูมิใจใช่ไหมท่านอาจจะไม่ได้หวัง
ค่ะใช่
อะไรจากเรามากมายหรอกแต่ว่าเป็นความภูมิใจ
ค่ะ ใช่
เนาะเป็นจิตวิทยา
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นสิ่งที่เหมือนกับตอบแทนบุญคุณท่านที่ท่าน เต็มใจ นะคะเต็มใจอาจจะไม่ได้เต็มใจ 100% แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้มีความต่อต้านเพราะว่าถ้าคุณยัสมินได้ทราบประวัติหรือว่า
ค่ะ
เรื่องราวของพี่ๆน้องๆที่มาอยู่ในเส้นทางเดียวกับเรา หลายๆคนก็ต้องเผชิญกับความยากลำบาก
ใช่ ใช่ค่ะ
มีบททดสอบเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
คนที่บ้านเอาเสื้อผ้ากองรอไว้หน้าบ้านเลย
ใช่
ไม่ยอมให้เข้าบ้าน
ใช่
บางคนทุกวันนี้ก็ยังประชดประชันกันอยู่ นะ
ใช่ค่ะ
มันหลายหลายปฏิกิริยาด้วยกันของคุณนี่ต้องถือว่าล้อให้
ใช่ค่ะเราให้อัลเลาะห์เปิดใจขอดุอาทุกวันให้อัลเลาะห์เปิดใจพ่อแม่
แล้ว ทำดุลละทำดุลละไม่มีบททดสอบอะไรหนักหน่วงมากนักใช่ไหม5 เดือนที่ผ่านมา
ไม่ค่ะ มีเป็นธรรมดาแต่เราคิดว่าเนี่ยคือบททดสอบเราก็เลยรับมันได้ ค่ะ ก็มีร้องไห้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนที่เคยคบมาก็ คือแต่ก่อนเราเป็นไทยพุทธเพื่อนที่
ค่ะ เป็นพุทธ
ไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ตรงนั้นเราก็คือจะตัดไปเพราะว่าเราไม่สามารถไปกินร้านอาหารทั่วไปไม่สามารถเที่ยวได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็มีบ้างก็จะเป็นบททดสอบตรงนั้นใช่ใช่ค่ะ
ห่างออกมา ห่างออกมา เขาก็ไม่เข้าใจเรา
ค่ะแต่พอนานๆไปเพื่อนเขาก็เข้าใจแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปทานข้าวหรืออะไรกับเขาเหมือนเดิม ค่ะ
มันก็เราก็ต้องมีสังคมใหม่ของเรา
ใช่ค่ะ
นะคือไปก็อาจจะเป็นไปทานร้านอื่นแทนเช่นไปทานเบเกอรี่ทาน
ใช่
กาแฟ
กาแฟ
กับอะไรก็ว่าไปคือจะไปเที่ยวผับอะไรอย่างนั้นไม่ได้ละ
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
งั้นการคลุมผมของเราเนี่ยการคลุมฮิญาบของเราเนี่ยมันดีตรงนี้นะ ใช่ไหมมันดีตรงนี้นะมันตัดวงจร
<chuckles> ค่ะ บาง ใช่ค่ะ
เหล่านี้ออกไปเลย
แล้วเป็นสิ่งเตือนใจเราด้วยว่าเราจะไปนั่งทานร้านอย่างเงี้ยไม่ได้
เป็น ไม่ใช่ละไม่ได้ละ
ค่ะ
ไอจะถอดฮิญาบก็ ไม่ได้อีกผิดอีกรู้สึกผิดอีก
ใช่ <chuckles> ใช่
ใช่ไหมไอความบาปเนี่ยมัน เขาบอกคือบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันเราถือศีลอดเนี่ยการถือศีลอดเนี่ยคุณจัสมินจะได้ถือโอกาสจะมีโอกาสถือศีลอดในปี59เนี่ยนะคะอินชาอัลลอฮ์เนี่ย รอมฎอนปีกลางปีเนี้ย ถ้าได้ถือเต็มๆเนี่ยจะได้รู้เลยว่า ด่านนี้เป็นด่านที่วัดใจที่สุดละ เพราะว่าคุณจัสมินสามารถที่จะแอบดื่มน้ำก็ได้ แอบทานอะไรตอนเวลาเราหิวก็ได้ โดยที่มนุษย์ไม่เห็น แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำ ทั้งๆคุณมีเงินเต็มกระเป๋า แล้วท้องคุณก็หิวคอคุณก็แห้ง ทำไมคุณเลือกที่จะไม่ทำ เพราะคุณกลัวพระเจ้า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นคือสุดยอดของความ ศรัทธา นะคะเพราะฉะนั้นการคลุมฮิญาบคือการตัดวงจรสิ่งต่างๆนานาแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นการเตือนใจเรา
ใช่ค่ะ
การเตือนใจเรานะคะทุกวันนี้ดุอา ที่ขออยู่ประจำคือ
ดุอาที่ขออยู่ก็คือให้พ่อแม่เปิดใจให้เพื่อนๆเปิดใจ ยอมรับเรา แล้วก็
อ๋อดุอาให้คุณพ่อคุณแม่ยอมรับเรา
ใช่ค่ะ
โดยเต็มร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสก็อินชาอัลลอฮ์ให้ท่านได้อยู่ในหนทางนี้แล้วก็ให้เพื่อนเข้าใจเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากมีผู้นำครอบครัวไหม
รอคนอินชาอัลเลาะห์ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
<chuckles> ใช่ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์แล้วแต่
รอคนในดูอา
เราคนในดุอาแล้วแต่พระองค์จะทรงประสงค์
<chuckles> ค่ะ
นะขอดุอาให้นะคะขอให้ได้มีผู้นำครอบครัวที่ดีงามนะคะมีอีหม่านแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมีครอบครัวก็ขอให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะเพราะว่าสุดยอดของผู้หญิงในความปรารถนาก็คือเรื่องราวของการมีชีวิตคู่และการครองเรือนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มุสลิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมะนะคะขอดุอาให้กับเธอนะคะในทุกๆดุอาขออัลเลาะห์ทรงโปรดตอบรับดุอาของเธอด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมค่ะสั้นๆนิดเดียวยัสมิน มีอะไรที่จะให้กำลังใจคนที่กำลังศึกษาศาสนาอยู่ตอนนี้บ้างเชิญค่ะ
ก็อยากจะให้มีความอดทน ค่ะแล้วก็พยายาม ให้ขอดุอาจากอัลเลาะห์เยอะๆ อัลเลาะห์จะทรงตอบรับแน่นอน
ค่ะวิธีขอดุอาทำไงยกมือ
ค่ะ ใช่ค่ะยกมือใช่สองมือขอดุอา
ค่ะสองมือขอดุอาช่วง กลางคืน
กลางคืนก่อนนอนตอนเช้า
ดึกๆ นะละหมาดตะฮัจญุดด้วยได้ก็ดีนะคะวิงวอนขอจากพระองค์
ค่ะ ทานหยุดค่ะ ค่ะ
แล้วพระองค์ก็จะทรงตอบรับอินชาอัลลอฮ์ไม่ช้าก็เร็ว
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าอัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ไม่ให้ตัดพ้อเราไม่รู้หรอกว่าพระองค์ อาจจะให้สิ่งที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
กับเราก็ได้
เราจะรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะได้รับคือเมื่อไหร่
ใช่ไหม ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะพระองค์เป็นผู้ที่สร้างเรา
ค่ะ
นะคะย่อมรู้ดีที่สุดว่าสิ่งใดเหมาะสมกับเรา
ค่ะ
นะ วันนี้ขอบคุณคุณจัสมินนะคะขอรับทรงโปรดตอบแทนความดีงามให้กับเธอนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเส้นทางสายใหม่ด้วยนะคะเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน YATEEM TV ที่นี่ 17 นาฬิกานะคะแบบนี้ทุกๆวันเสาร์ค่ะวันนี้ดิฉันบัตริยานะคะและคุณจัสมินต้องถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
لا إله إلا الله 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 لا إله.